มนุษย์จะเป็นในสิ่งที่มนุษย์คิด และมนุษย์จะทำในสิ่งที่มนุษย์เชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าจูนได้ฟังเรื่องเล่าจากผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่เขามีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย ชอบหยิบของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งนิสัยนี้ได้ติดเขามาตั้งแต่เด็กจนเขาโต ซึ่งหลายครั้งที่เขาถูกจับได้ และหลายครั้งที่เขานั้นรู้สึกผิด แต่นิสัยนี้ก็ยังไม่ได้หายไปจากความเชื่อของเขา นิสัยของเขา เขายังมีความเชื่อว่าการหยิบของ การขโมยของ การลักเล็กขโมยน้อย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้สังเกตดูจิตใจของตัวเองอย่างถี่ถ้วน และเขาพบว่านี่คือบ่อทำลายชีวิตของเขา นี่คือสิ่งที่ทำให้เขานั้นเกิดความผิดพลาดบิดเบี้ยวในชีวิต เขาอยากที่จะแก้ไขความเชื่อนี้ ความเชื่อส่งผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตของเขา และความเชื่อส่งผลต่อผลลัพธ์ในชีวิตของคนคนหนึ่ง ในวันที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กไม่ตัดสินใจที่จะขาย Facebook ให้กับ Yahoo ในราคา หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เพราะเขานั้นมีความเชื่อว่า Facebook สามารถที่จะสร้างแพลตฟอร์มที่ใหญ่กว่าแค่ในมหาวิทยาลัย Facebook สามารถที่จะสร้างเครือข่ายหรือว่าแหล่งข้อมูลที่เป็นหนังสือยักษ์ใหญ่ระดับโลกได้ ซึ่งวันนี้เขาก็ทำสำเร็จแล้ว เพราะมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเขามีความเชื่อว่าเขาสามารถทำได้ ในขณะที่มีคนคิดว่า Facebook ของเขาไม่ใช่สิ่งที่น่าสนใจอะไรเลย ในขณะเดียวกันที่มีคนคิดว่าเด็กคนหนึ่ง เด็กผู้ชายคนหนึ่งในอายุ ยี่สิบสอง ปี ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จอะไรได้ เพราะฉะนั้นความเชื่อจึงเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนและเป็นผลลัพธ์ในชีวิตของเรา ในพระธรรมฮิบรูนะคะ บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง ได้กล่าวไว้ว่า บัดนี้ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นหลักฐานที่มั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีอยู่จริง หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เรามีความเชื่อเรายังไม่ได้เห็นเลย แต่มีอยู่จริง จนยกตัวอย่าง เราเชื่อว่าเราคู่ควรกับคนรักที่ดีที่สุด เราคู่ควรกับคนรักที่เหมาะสมกับเรา คู่ควรกับเรา ดีต่อเรา และเราเชื่อแบบนั้น และความเชื่อนั้นแหละทำให้เรามีการกระทำที่เป็นผลดีส่งผลออกไป และทำให้เราได้รับผลลัพธ์แบบนั้น มีคำพยานจากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้ที่มีอิทธิพลระดับโลกนั่นก็คือโอปราห์วินฟรีเขาพูดไว้ว่า you don't become what you want You become what you believe นั่นก็แปลว่าคุณไม่ได้เป็นในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณเป็นในสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้ความเชื่อมีผลอย่างมากต่อชีวิตของคุณ ไม่ว่าความเชื่อที่คุณถูกหล่อหลอมตั้งแต่เด็ก จนถึงวัยรุ่น จนถึงวัยเรียน จนถึงวัยกลางคน และจนถึงวัยผู้ใหญ่ จนถึงวัยชราในวันนี้ ความเชื่อส่งผลอย่างมากต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคุณ และวันนี้จูนอยากจะบอกข่าวดีให้ทุกคนรู้นะคะ ว่า ความเชื่อของคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ ความเชื่อเป็นสิ่งที่ฟรีที่ใครก็ตามสามารถมีได้ พี่น้องคะ มันไม่เกี่ยวกับว่าใครรวยหรือใครจน ใครมั่งมีหรือใครยากจน มันไม่เกี่ยวกับว่าคุณเกิดมาใน สถานที่แห่งไหน มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณเกิดในครอบครัวไหน แต่เมื่อไรก็ตามที่เรามีความเชื่ออย่างหนักแน่น เรามีความศรัทธาที่ถูกต้อง เรามีความเชื่อที่ถูกต้องในลู่ทางที่ถูกต้อง ชีวิตเราจะไม่บิดเบี้ยว ในโลกนี้มีหลักฐานมากมายที่คนที่ไม่ได้เกิดจากครอบครัวที่ร่ำรวยเขาสามารถที่จะเติบโตมามีฐานะที่ร่ำรวยได้ บุคคลธรรมดาเขามีความเชื่อว่ามนุษย์สามารถที่จะบินได้ เขาจึงสร้างเครื่องบินขึ้นมา บุคคลท่านหนึ่งมีความเชื่อว่าโทรศัพท์ไม่น่าจะมีปุ่มกด เขาจึงสร้าง iPhone ขึ้นมา สมาร์ทโฟนขึ้นมา สิ่งต่างๆบนโลกของเราเกิดจากความเชื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้จูนอยากหนุนใจพี่น้อง สามารถที่จะสำรวจดูผลลัพธ์ในชีวิตของตัวเอง ลักษณะการใช้ชีวิตของตัวเอง เรามีความเชื่ออย่างไร เรามีความเชื่อด้านสุขภาพของเราอย่างไร เรามีความเชื่อเรื่องเงินของเราอย่างไร เรามีความเชื่อเรื่องความสัมพันธ์คู่รักของเราอย่างไร เรามีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายอย่างไร ถ้าวันนี้เราคิดว่าเราเป็นแค่สิ่งมีชีวิต ตัวหนึ่งที่ กลายพันธุ์มาจากลิงความเชื่อของคุณนั้นก็แปลว่าคุณก็เป็นแค่ลิงพันพันหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความเชื่อใหม่ว่าเราไม่ได้เกิดมาจากลิงและเราถูกสร้างจากพระผู้สร้างเรามีพระผู้สร้างเราไม่ได้ถูกสร้างมาโดยบังเอิญเรามีการสร้างอย่างมีจุดประสงค์ความเชื่อเกิดมาจากการได้ยินได้ฟังได้พบเห็น ได้มีประสบการณ์หรือประสบการณ์การบอกเล่าจากคนอื่นถ้าวันนี้เราไม่มีเกราะป้องกันความเชื่อความคิดของเราอาจจะดึงดูด ความเชื่อแบบนั้นเข้ามาในชีวิตได้อยากให้พี่น้องสังเกตนะคะว่าวันนี้เรารับฟังอะไรเข้าไปเรามองเห็นอะไรบ่อยๆแล้วเราพูดสิ่งใดออกไปเพลงที่พี่น้องฟังเป็นเพลงที่บั่นทอนจิตใจเพลงที่ท้อแท้เพลงที่หดหู่เพลงอกหักรักคุดเพลงการล่วงประเวณีการเป็นชู้ การ ทำสิ่งลามกอนาจาร เราก็จะวนเวียนแต่ในความเชื่อแบบนั้นทำให้การกระทำของเราและผลลัพธ์ในชีวิตของเราก็เป็นเช่นเดียวกันแบบนั้นพี่น้องอาจจะไม่สังเกตเห็นแต่วันนี้จูนหนุนใจพี่น้องลองสังเกตดูถ้าวันนี้เราดูแต่สิ่งลามกอนาจารเราดูภาพเปลือยโป๊เราดูหนังอนาจารชีวิตเราก็จะวนเวียนแต่อยู่แบบนั้นเราดูแต่การฆาตกรรมเราดูแต่หนังผีหนังที่ทำให้ปลุกอารมณ์ความกลัวความหวาดกลัวของเราขึ้นมา เราก็จะมีชีวิตที่ฝังอยู่แต่แบบนั้น ถ้าเราเชื่อว่าเรา ยังไม่หลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรชีวิตเราก็เหมือนมีโซ่ตรวนที่ผูกแข้งผูกขาเราไว้ให้ชีวิตเราไม่ได้ดำเนินชีวิตไปไหนเลยถ้าเราไม่ได้เชื่อว่ามีพระผู้ไถ่จริงๆ ที่จะสามารถไถ่เรา ออกจากโทษของความบาปได้ชีวิตของเราก็จะวนเวียนอยู่กับโทษของความบาปอยู่แบบนั้นพี่น้องคะในขณะที่เราคิดว่าตัวเองไม่ดีพอก็ยังมีใครบางคนที่คิดว่า ฉันสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งนี้ได้ในขณะที่พี่น้องคิดว่าวันนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องการอะไรแต่ก็มีใครบางคนที่รู้ว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อตายไปแต่เขาเกิดมาเพื่อมีจุดประสงค์บางสิ่งบางอย่างและเขามีหน้าที่ทำบางสิ่งบางอย่างนั้นให้สำเร็จ ในขณะที่เรามีความเชื่อว่าเรากลัวเกินไป ก็มีคนคิดว่าความกลัวเป็นสัญชาตญาณและเขาสามารถที่จะฝึกฝนได้ในขณะที่พี่น้องคิดว่ารักแท้นี้ไม่มีในโลก เราก็ใช้ชีวิตแบบไม่สามารถที่จะจริงใจกับใครได้เลยในขณะเดียวกันก็มีคนที่เชื่อมั่นว่ารักแท้นั้นมีในโลกถ้าพี่น้องมีความคิดที่ว่าชีวิตฉันกำลังแย่แล้วในขณะเดียวกันก็มีคนเชื่อว่าในท่ามกลางปัญหาต่างๆพระเจ้าสามารถช่วยชีวิตเขาได้พี่น้องคะ บนโลกใบนี้เรามีความเชื่อที่แตกต่างกันมากเป็นล้านล้านความเชื่อพี่น้องแต่อยากให้พี่น้องนะคะมีความเชื่อที่เป็นความจริง ที่เป็นผลลัพธ์ที่ดีกับชีวิตพี่น้องเราสามารถ เปลี่ยนความคิดของเราได้ซึ่งข่าวดีก็คือความเชื่อความคิดสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ฟรีพี่น้องไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินสักบาทเดียวแต่พี่น้องสามารถที่จะมีความเชื่อใหม่ได้ที่หลุดพ้นจากพันธนาการความเชื่อที่กำลังดึงพี่น้องให้ตกต่ำลงในหนังสือพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดบอกไว้ว่าฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินและการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระวจนะของพระเจ้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องแล้วและมันไม่เกี่ยวเลยว่าเราจะมีฐานะร่ำรวยยากจนมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงมีตำแหน่งไม่มีตำแหน่งเพศหญิงหรือเพศชายพี่น้องคะพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังแล้วก็ไม่ได้เลือกคนรวยคนจนแต่วันนี้พระวจนะของพระเจ้านั้นมาถึงพี่น้องเพราะเราทุกคนมีความเท่าเทียมกันและได้รับความรักได้รับพระพรจากพระเจ้าเราสามารถที่จะบอกต่อพระพรนี้ ให้กับเพื่อนๆของเราให้กับคนที่เรารักได้โดยการที่เราประกาศพระวจนะคำของพระเจ้า ให้เขานั้นได้ยินได้มีความเชื่อใหม่ที่ไม่ใช่ความเชื่อที่ดึงเขาลงแต่เป็นความเชื่อที่เชิดชูใจเขาขึ้นเป็นความเชื่อที่ยกย่องใจเขาเป็นความเชื่อที่หนุนใจเขาเป็นความเชื่อที่ส่งเสริมกันและกันยากอบบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดบอกไว้ว่าเพราะกายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นตายแล้วฉันใดความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติตามก็ตายแล้วฉันนั้น ถ้าวันนี้เรามีความเชื่อ ที่ เป็นความจริงแล้วเรามีความเชื่อที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วแต่เราไม่ได้ประพฤติตามสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกเราไม่ได้ประพฤติตามราวกับว่าเราสามารถทำได้ เราก็ไม่ได้เป็นผู้เชื่อที่มีความสัตย์จริงในขณะเดียวกันถ้าเรามีความเชื่อ แล้วเรายังมีชีวิตที่ห่อเหี่ยวเรายังมีชีวิตที่ ไม่ได้เกิดผล ความเชื่อนั้นก็ได้ตายแล้วพี่น้องคะจุนหนุนใจพี่น้องแสวงหาพระวจนะคำของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นจุนหนุนใจพี่น้องแสวงหาความจริงเพื่อส่งเสริมความเชื่อของพี่น้องให้ก่อร่างสร้างตัวเป็นความเชื่อที่หนักแน่นเป็นความเชื่อที่เป็นความจริงที่สามารถที่จะส่งเสริมชีวิตของพี่น้องให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้ เพราะความเชื่อส่งผลต่อชีวิตของพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอให้ชีวิตพี่น้องนะคะเจอสันติสุขและความสงบใจที่แท้จริงและพบกันใหม่กับครูจูลสายน้ำผึ้งค่ะสวัสดีค่ะ